เล่นกับคุณชายเจ้าสำราญตอนที่ 4 กลับมาที่วังหลวง มีเสียงดังออกมา เจ็บ อาการบาดเจ็บเจ้ายังไม่หายดี แต่เจ้ากลับเอะอะโวยวายครั้งใหญ่เมื่อวานนี้ ข้าคิดว่ามันยังเจ็บไม่พอ ข้าเกรงว่าจะต้องจับเจ้าขังเอาไว้ข้างกายข้า และไม่ปล่อยให้ออกไปไหนอีก เจ้าจึงจะได้บทเรียน อินชีเอ่ย ฝ่าบาท องค์ชายน้อยไม่ได้โง่ขนาดนั้น ข้ากำลังสงสัยว่าเขามีจุดประสงค์อื่นในการมาเป็นตัวประกันที่เมืองหลวง ดูท่าเจ้าไม่ได้ฟังสิ่งที่ข้าพูดเลย อินชีตอบ ฝ่าบาท พี่ชาย พี่ชายรัชทายาท ข้ารู้ว่าท่านรักข้าด้วยความจริงใจ และท่านก็เป็นคนเดียวของข้าเช่นกัน รัชทายาทเอ่ย อาซี แคว้นอินนั้นแข็งแกร่ง มีผู้คนอยู่ทุกที่ที่ไม่เต็มใจและต้องการจะก่อปัญหา มีมาอีกคนหนึ่ง ก็เหมือนเข็มอีกเล่มหนึ่งในทะเล มิสามารถสร้างคลื่นลมได้หรอก อินชีเอ่ย น้องชายแค่เป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องความผิดของท่านตา และร้อนใจหาข้อมูลจากเขา แต่สถานการณ์ตอนนี้เก็บเขาไว้ก็เหมือนแผดเผาตัวเจ้าเอง เจ้าไม่เชื่อใจข้าแล้วหรือ ข้าจะปกป้องเจ้า อย่าฝากความหวังไว้กับสุนัขตัวหนึ่ง อินชีเอ่ย พี่ชาย อย่างมากก็แค่รออีก 2-3 ปี ข้าก็จะสามารถชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ได้แล้ว ตัดภาพมายังที่พักของจิงเลี่ย ที่กำลังเดินไปเดินมาอยู่ในห้องของตัวเอง ข้าวางแผนไว้ทุกอย่าง แต่คิดไม่ถึงเลยว่าข้าจะถูกหลอกโดยองค์ชายง่อยในที่สุด ข้าได้จินตนาการการทรมานทุกอย่าง แต่ข้านึกไม่ถึงว่าเขาจะทำให้ข้าทนหิวจนตาย เขามีหน้าตางดงามอย่างกับผู้หญิง แต่หัวใจช่างแข็งยิ่งกว่าเกือกม้า เมื่อวานซืนเขากรีดร้องทั้งคืน เมื่อวานเขาพังข้าวของในจวน วันนี้เขาจะทำอะไรกัน มีเสียงดังเข้ามา องค์ชายน้อยมาอยู่ที่จวนของข้า 2-3 วันแล้ว ขออภัยที่ข้าไม่มีเวลามาดูแลท่านให้ดี จิงเลี่ยเอ่ย มาแล้ว เฮ้อ แม่สาวน้อยคนนี้นั่งเฉยไม่ได้สินะ ดูว่าข้าจะสอนบทเรียนให้เจ้าบ้าง โม่คายเอ่ย ฝ่าบาท คนต่างชาติผู้นี้ช่างแข็งแกร่งจริงๆ เขายังสามารถส่งเสียงได้ แม้ไม่ได้กินอะไรมา2-3วันแล้วก็ตาม ท่านอย่าเข้าไปใกล้เขามากเกินไปขอรับ อินซีเอ่ย ไม่ต้องใช้อุบายมากมายนักในการจัดการกับหมาป่าผอมโซตัวหนึ่ง โม่คายเอ่ยอีก หมาป่าตัวนี้ดุร้ายที่สุดเมื่อมันจนตรอก ทำไมท่านไม่ให้อาหารมันก่อนล่ะขอรับ สาวใช้เอ่ย ฝ่าบาท ทุกอย่างที่ท่านสั่ง เตรียมเรียบร้อยแล้วเพคะ อินซีเอ่ย ข้าเป็นคนเชื่อฟังมากที่สุด ดังนั้นจงส่งมันไปให้กับองค์ชายเถอะ ในเมื่อท่านมาอยู่ในจวนเจี้ยนอ๋องของข้า อาหารของท่าน เสื้อผ้า และค่าใช้จ่าย แน่นอนว่าล้วนตัดสินใจโดยข้า เจ้าของของที่นี่ เริ่มจากจานนี้ก็แล้วกัน จิงเลี่ยคิดในใจ ภายใต้ใบหน้างดงามนี้ คืองูพิษชัดๆ จิงเลี่ยตั้งใจแกล้งทำ ว้าว พี่สาวคนงามรักข้าจริงๆ คิดในใจ รอเมื่อไหร่ที่เจ้าตกอยู่ในกำมือข้า ดูสิว่าเจ้าจะยื่นแขนยื่นขาได้ยาวเท่าไหร่ องค์ชายน้อย ช่างฉลาดจริงๆ งั้นข้าจะเตรียมสิ่งนี้ให้ฝ่าบาทอีก2-3วัน จิงเลี่ยเอ่ย แต่ข้าง่วงแล้วอ่ะ พี่สาว ท่านกล่อมข้านอนได้หรือไม่ อินชีคิดในใจ เจ้าหมอนี่จงใจชัดๆ ข้าแค่ใจร้าย จิงเลี่ยเอ่ย เอาล่ะ เอาล่ะ ข้าเป็นเด็กดี ข้าจะเข้านอนด้วยตัวเอง อินชีคิด ช่างเถอะ ตอนนี้ปล่อยเขาไปก่อน ลูกผู้ชายไม่สายที่จะแก้แค้น ข้าไม่ใช่คนขี้ขลาด องค์ชายน้อย เคยได้ยินว่าการฝึกฝนทาสรับใช้ของคนของพวกท่านหรือไม่ มันขึ้นอยู่กับว่าเขาจะยอมหรือไม่ยอมกินอาหารมื้อแรกจากเจ้านาย ถ้ากินมันแสดงว่าเป็นสุนัขที่ดี แต่จะฝึกฝนกับพวกที่ไม่ยอมกินอย่างไร องค์ชายท่านสามารถค่อยๆคิด ไม่สำคัญว่าจะมีคนมาตามหาท่านมากเท่าไหร่ ท่านก็มิอาจหนีพ้นเงื้อมมือข้า จิงเลี่ยคิดในใจ วันนั้นข้าน่าจะทุบผิวสวยๆนั่นใต้รถเข็นซะเลย ขนมชิ้นสุดท้ายกำลังจะหมดแล้ว ข้าต้องคิดหาวิธี องค์ชายน้อย ท่านรู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสุนัขที่ปฏิเสธการกินอาหารมื้อแรกจากเจ้านาย พวกมันจะต้องอดอาหารไปหลายวัน จนกว่าพวกมันไม่มีแรง ไม่มีความคิด ไม่มีความกล้า มันพบว่าไม่ว่าจะใช้กลอุบายใด มันก็กลายเป็นเรื่องตลกต่อหน้าเจ้านาย การมีตัวตนอยู่ของมันเป็นแค่เรื่องตลก แค่ฝึกให้เชื่อง จิงเลี่ยหยิบจานขึ้นมา เอ่ย เฮ้อ ที่แท้ก็เป็นแบบนี้ กับนางงูพิษนั่น จะต้องระวังมากๆเวลาพูด เพิ่งจะมาเข้าใจ กินก็กิน ข้าแกล้งทำเป็นคนโง่ แค่นี้จะทนไม่ได้อีกหรือ แต่เจ้าอย่ามาเสียใจ ตอนที่คนโง่ผู้นี้กินของสกปรกแล้วพ่นใส่หน้าเจ้าทีหลัง ฝ่าบาทเยี่ยนอ๋อง โปรดรับคำสั่งเถอะ นี่มิใช่เพียงแต่คำสั่งของฝ่าบาทเท่านั้น แต่ยังรวมถึงคำสั่งขององค์รัชทายาทด้วย หยุดบิดเบือนพระทัยของฝ่าบาท อินซีเอ่ย ข้าจะกล้าไม่เชื่อฟังคำสั่งของเสด็จพ่อได้อย่างไร สาวใช้วิ่งเข้ามา ฝ่าบาท แย่แล้วเพคะ ใต้เท้าจิงเลี่ย ป่วยเพคะ อินซีเอ่ย กงกง ท่านดูเถิด มิใช่ว่าข้าไม่ยินยอมปล่อยคนไป แต่บังเอิญโชคไม่ดี จบตอนค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ